Box Set พิลามิส X ปิ่นภักดิ์จำหน่ายแล้ววันนี้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท พิลามิส Official
หญิงปิ่นรู้หรือไม่ว่าอนิลพัฒน์มีความหมายว่าอย่างไร
อนิลพัฒน์นั้น มีความหมายตามชื่อว่า สายลมที่งดงามเพคะ
และหญิงปิ่นเคยเห็นสายลมหยุดนิ่งอยู่กับที่หรือไม่
ไม่เคยเพคะ
เช่นนั้นก็อย่าได้โศกเศร้าอันใดเลย เพียงแค่รอเวลาให้สายลมพัดผ่านกลับมาที่เดิมอีกคราเถิด
หญิงจะรอสายลมพัดกลับมานะคะ ขอให้สายลมนี้พัดไปถึงอนิลนะคะ
พรุ่งนี้พี่ต้องออกเดินทางต่อแล้วอนินอยู่ที่นี่ก็รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะ
เช่นนั้นอนิลต้องเหงาแย่
จะเหงาอะไรกันท่านหญิง ท่านหญิงมีเพื่อนมากมาย ไม่เหงาหรอก
เราขอฝากให้ปนนดูแลท่านหญิงด้วยนะ
กระหม่อมจะดูแลท่านหญิงเป็นอย่างดีเลยฝ่าบาท
อืม
แต่ต่อให้กระหม่อมไม่ดูแล ท่านหญิงก็จะมีคนแวะเวียนมาขอดูแลเยอะแยะเต็มไปหมด
เราเคยอยากให้ใครมาแวะเวียนดูเราเสียที่ไหน มีแต่อยากกำจัดให้พ้น
ใครกันกล้ามากวนใจอนิน บังอาจนัก
มากเป็นกุลุเลยฝ่าบาท
บอกพี่มา เดี๋ยวพี่จัดการให้เอง
หากพี่ชายใหญ่จัดการไหว จะเป็นกรุณาคุณมากเพคะ
ผมขอนั่งด้วยคนนะครับท่านหญิง ไม่เจอท่านหญิงเสียนานนะคิดถึงเหลือเกิน
ท่านชาย
รู้ใช่หรือไม่ ว่าคนที่คู่ควรกับท่านหญิงอนินต้องมีคุณสมบัติเช่นไร 여자와 동등하거나 그 이상에 있어야죠. If lower, she have to leave her position in order to marry them, which I cannot accept. So don't mess with her. Get out. Thank you. หมดแล้วหรือไม่ ยังมีหนุ่มไทยหนุ่มฝรั่งตาน้ำข้าวคนไหนอีก ที่ตามเที่ยวและเที่ยวขืนน้องหญิงของพี่
ยังมีอีกฝ่าบาท
ฮะ ยังมีอีกเหรอ ทำไมถึงเยอะเช่นเนี้ย
แต่คนอื่นอนินยังพอจัดการเองได้ค่ะ
แล้วนินจัดการอย่างไร
คนอื่นอนินรับรู้ว่าเขามาชอบพอ แต่ไม่มีใครมายุ่มย่ามตามตื้ออนินเพียงเพิกเฉยพวกเขาก็พอ
พี่ได้ยินเช่นนี้แล้ว แทบไม่อยากกลับวังไปพบหน้าเสด็จพ่อซะแล้ว นี่ แล้วนินไม่ได้ต้องตาต้องใจใครสักคนเลยใช่หรือไม่
ไม่เลยค่ะ อย่าได้ทรงกังวลไปเลยค่ะ
พี่รู้มาโดยตลอด ว่านินนั้นทั้งรูปโฉมงดงามทั้งมีเสน่ห์ แต่ไม่นึกว่าจะเสน่ห์ร้อนแรงถึงเพียงนี้
Good. <laughs>
ที่ฝ่าบาทเคยตรัสว่าอยากมีลูกสาวถ่ายแบบจากท่านหญิง เห็นทีคงต้องคิดใหม่เสียแล้ว <laughs>
หากเรามีลูกสาวอย่างอนิน เราคงได้ห่วงลูกสาวจนเส้นเลือดในสมองแทบแตกตายไปแน่
อืม อ่า
ท่านชายอนันต์ก็จัดการไปต้องหลายคนแล้ว แต่อีกคนนี่สิจะจัดการยังไง
ประนตหมายถึงใคร
ก็คุณอ้นอลิสรา ลูกสาวท่านทูต สหายวัยเยาว์ของท่านหญิงไงเล่า คนเนี้ยท่าทางจะสลัดยากด้วย
แต่คุณอ้นไม่เคยบอกเราว่าชอบเราเสียหน่อย
ก็มองมองมาจากพระนครยังรู้เลย ว่าคุณอ้นเนี่ยคิดกับท่านหญิงเกินเพื่อน ท่านหญิงอย่าแซงทำเป็นไม่รู้เลย
แต่ประนตยังไม่ได้บอกใครใช่ไหม ว่าเรากลับมาแล้ว เราอยากอยู่อย่างสงบ
ท่านหญิง
ไม่น่าทันแล้วแหละ กระหม่อมขอทูลลานะ บาย
คุณหญิงไม่ต้องกังวลนะเจ้าคะ ปริกได้ยินมาจากท่านชายใหญ่ ว่าท่านหญิงมีทั้งคุณประนตแล้วก็คุณอ้นลูกสาวของท่านทูตดูแลอยู่เจ้าค่ะ
ปริกว่าไงนะ คุณอ้นอยู่ที่อังกฤษด้วยหรือ
คุณปิ่นรู้จักคุณอ้นด้วยหรือเจ้าคะ
รู้จักสิ รู้จักดี คุณอ้นเคยเรียนโรงเรียนเดียวกับเราและท่านหญิง
ช่วงที่ท่านหญิงเสด็จกลับไทย อ้นเหงาแทบแย่
หรือคะ
ค่ะ อ้นคิดถึงท่านหญิงเหลือเกิน
แล้วคุณอ้นมาหานินถึงที่นี่ มีเรื่องอะไรคะ
จะมาชวนท่านหญิงไปรับประทานมื้อเย็นและค้างคืนที่บ้านวันเสาร์นี้เพคะ
เราเพิ่งกลับมาจากเมืองไทย กินอาหารไทยมามากนัก เห็นทีครั้งนี้เราขอปฏิเสธ
เพคะ อ้นจะแจ้งท่านแม่ให้
แล้วเหตุใดคุณหญิงจึงดูกังวลที่คุณอ้นอยู่กับท่านหญิงนะเจ้าคะ
ก็คุณอ้นแอบชอบท่านหญิงตั้งแต่สมัยเรียนนะสิ และคุณอ้นก็มีนิสัยอยากได้อะไรก็ต้องได้ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ
แต่คืนนี้ อ้นขอนอนค้างคืนที่นี่นะเพคะ ไม่ได้เจอท่านหญิงเสียนาน อ้นมีเรื่องอยากจะพูดคุยกับท่านหญิงมากมายนัก
ค่ะ
นี่เพคะ
เช่นนี้ ท่านหญิงจะปลอดภัยหรือไม่เจ้าคะ
นั่นแหละสิ
คุณอ้น คุณอ้น ท่านหญิงรับอ้นสักนิดได้หรือไม่ คุณอ้นปล่อย อ้นหลงรักท่านหญิงมานาน ทรงไม่รับรู้บ้างเลยหรือเพคะ ไป ท่านหญิง ท่านหญิง ท่านหญิงเพคะ ท่านหญิง ทำไมคุณอ้นถึงทำเช่นนี้ อ้นรักท่านหญิงไงเพคะ รักมาก รักมานานแล้ว แต่เราทั้งสองคนไม่อาจรักกันเช่นนั้นได้ ที่สำคัญ เราไม่ได้มีใจให้คุณอ้นไปในทางคนรักเลยแม้แต่น้อย ฉะนั้น หากคุณอ้นอยากเป็นสหายเรา อย่าทำเช่นนี้อีก
คุณหญิงเจ้าคะ คุณเกื้อมาอีกแล้วเจ้าค่ะ
อีกแล้วหรือ บอกคุณเกื้อว่าฉันอ่านหนังสืออยู่
ถ้าปฏิเสธเลี่ยงไม่เจออีก เห็นทีท่านหญิงปัทมิกาอาจจะไม่พอพระทัยได้นะเจ้าคะ ท่านหญิงแลดูเกรงใจคุณเกื้อนะ
งั้นฝากบอกคุณเกื้อให้รอก่อน เดี๋ยวฉันจะไป
เจ้าค่ะ
ปริก น้องหญิงยังไม่มาอีกหรือ
เอ่อ คุณหญิงเธอ
น้องหญิงทำงานอยู่หรือจ๊ะ
ค่ะ คุณเกื้อมีอะไรหรือคะ
เอ่อถ้าอย่างนั้นพี่ขอพูดตรงๆเข้าประเด็นเลยก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ
น้องหญิงก็ใกล้สำเร็จการศึกษาแล้วหากเรียนจบเมื่อไหร่พี่อยากจะให้ท่านพ่อรีบมาสู่ขอน้องหญิงทันที
คะ สู่ขอหญิง
ค่ะ พอดี ท่านพ่อถามพี่ถึงเรื่องของคนรัก สงสัยท่านพ่ออยากจะให้พี่รีบมีคู่หมาย พี่ก็เลยอยากจะรีบมาบอกน้องหญิงเอาไว้ค่ะ น้องหญิงรู้ไหม พี่เองอยากจะร่วมหอลงโรงกับน้องหญิงเสียวันพรุ่งนี้
คุณเกื้อเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ
เข้าใจอะไรผิดหรอคะ
หากที่ผ่านมา หญิงทำอะไรให้คุณเกื้อเข้าใจว่าหญิงมีใจให้ หญิงคงต้องขออภัย
ไม่เป็นไรเลยค่ะน้องหญิง น้องหญิงยังไม่ต้องมีใจให้พี่ตอนนี้ก็ได้ ไว้แต่งงานไปค่อยมีใจให้พี่ก็ได้ค่ะ
งั้นหญิงขอพูดตรงๆ เข้าประเด็นบ้างนะคะ หญิงไม่ได้ชอบคุณเกื้อ และไม่มีวัน ตั้งแต่นี้ต่อไป หญิงขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับคุณเกื้ออีก ได้โปรดพาตัวคุณเกื้อออกไปให้พ้นจากสายตาหญิงตั้งแต่ตอนนี้เถิดค่ะ
ถึงคุณปิ่น ผู้เป็นทุกสิ่งของอนิล
สะสะบันนี่ดอ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ แอท The Royal Pin